สวัสดีครับกลับมานะกับ Channel Big way i am นะครับวันนี้ก็จะมาชุดเห็นไหมนี่คือ dragonball นะครับก็เดี๋ยวจะปากันเลยนะครับก็ปล่อยขึ้นเตาพลังขึ้นเตา นะครับปล่อยพลังขึ้นเต่าก็บอกเลยวันนี้ต้องมารีวิวเกี่ยวกับ dragonball แน่นอนนะวันนี้ก็จะเอามางานตัวหนึ่งครับเป็นงานของ Grandista นะครับที่ออกมาล่าสุดเลยนั่นก็คือเจ้าโกฮังนั่นเองออกมาจึ๊ง นั่นก็เป็นงานโกฮัง Grandista นะก็ผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นะถ้าใครเป็นคนสายรัก Grandista เนี่ยพลาดไม่ได้นะเพราะว่าเป็นงานที่สวยนะจากกล่องเนี่ยบอกเลยว่าดูดีมากๆนะครับเดี๋ยวลองซูมเข้ามาดูเลยนะครับก็ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วบอกเลยว่าผมว่าสวยใช่ไหมเห็นหน้ากล่องรูปโกฮังนี่ซึ่งเรารอมานานกันเหมือนกันนะนานไหมน่าจะเกือบปีหนึ่งใช่ไหมไม่แน่ใจผิดหรือเปล่า ก็ให้ดูรูปกล่องนะครับบอกเลยว่ากล่องว่าโอเคมากนะครับพอทุกด้านก็เป็นหน้าโกฮังแล้วก็หน้าตาเหมือนตัวละครโกฮังร่าง ultimate จริงๆนะแล้วก็เท่มากๆนะครับ โอเคตัวนี้เป็น product โกฮังตัวแรกๆนะครับแล้วก็ยังไม่มีพวกสีแมงงะไม่มีอะไรเลยถ้าใครรอสีแบบสวยๆก็อาจต้องรออีกหน่อยนะขนาดนี้ Grandista ก็ออกมาก่อนก็จะเป็นงานอย่างนี้นะครับตามรูปเลยเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ บอกก่อนที่ผมซื้อมาเป็นล็อตดีมทอยนะครับก็ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องล็อตนะ ชึบ อันนี้ครับพอแกะออกมาโอ้โห บอกเลยหยิบออกมาอย่างนี้ หนักหนักจริงๆบอกเลยเจ้าตัวนี้มันมีกระแสมาอย่างหนึ่งครับแต่เราจะมาแกะแล้วก็รีวิวกันดูก่อนนะ โอเคนะครับเราจะมาประกอบเลยนะซึ่งประกอบไม่ง่ายนะใครเล่น Grandista ก็รู้นะครับสวยคุ้มแล้วก็ เหมาะสมกับราคามากๆนะ นี่แล้วก็ประกอบอย่างนี้เลยนะครับ ก่อนประกอบ ตรงนี้แล้วกันขอพูดเลยตรงนี้ บอกเลยว่าตันนะครับ นี่เป็นงานตันนะไม่เป็นแบบพลาสติกประกอบหรือเป็นกลวงๆนะบอกเลยว่าตันหนักด้วย นี่นะครับเห็นไหม นี่ตอนแรกนะครับว่าเจ้าตัวนี้เหมือนมีกระแสว่าจะเป็นแบบว่างานเป็นแบบเป็นพลาสติกแล้วไม่ตันเป็นกวงนะอะไรเพื่อหลายคนก็แอบเซ็งพอสุดท้ายแล้ว product สุดท้ายออกมานะครับก็เลยบอกเลยว่าออกมาคุ้มจริงๆเพราะว่ามันตันแล้วก็ดูหนักนะใครๆชอบหนักๆต้องบอกว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะนี่ ครับเราเสร็จแล้วเราก็เสียบมา ปึ๊บ เป็น ทึกทึง โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆก็จากรูปจากนี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าหน้าตาอย่างสวยงามนะแล้วก็ผมชอบมากๆเลยครับก็หน้านี่ตัวนี้เลยต้องเป็นบอกว่าเป็นร่างโกฮังร่าง ultimate นะแล้วก็มีความสวยงามแบบจริงจังอ่ะเหมือนตอนกำลังจะสู้กับบูเลยใช่ไหม แล้วก็ดุดันด้วยผมบอกเลยว่าความละเอียดถือว่าใช้ได้สำหรับงาน PVC อย่างนี้นะแล้วก็ความแน่นนี่แบบปักจริงๆปักเลย นี่ครับส่วนสูงก็อยู่ประมาณ 29-30 เซนนะแต่ของผมมีตำหนิว่ะเพื่อนๆนี่นะ แอบเซ็งเลยเพิ่งเห็นนี่ครับมีตำหนิตรงนี้ เป็นคราบกาวนะ ก็ผมก็ เห็นไหม นี่ ผมก็ดวงซวยไปละกันก็ไม่เป็นไรนะครับถ้า เฮ้ยก็แอบเซ็งนะอาจจะไปทำสีในอนาคตละกันแต่ก็ไม่เป็นไรจะบอกว่าราคาเจ้าตัวนี้นะครับก็อยู่ในราคาที่680 บาทหรือ700แล้วแต่คนที่เลือกซื้อแล้วเลือกได้นะครับผมก็ได้ราคาที่ถูกก็ไม่เป็นไรนะไม่เสียหายอะไรกับการที่มีก็เอามายืนไว้กับพวกข้างหลังนะเห็นเปล่าไม่รู้กล้อง ข้างหลังสวยๆหลายๆตัวนะครับก็ เอานั้นแล้วกันประมาณนี้ ถามว่าตัวนี้ให้เต็ม10ก็คงให้9เต็ม10แล้วกันนะผมว่าสวยผมหักเนี่ยจุดตัวนี้ตัวเดียวเลยที่กิดติดกาวนะเดี๋ยวลองมาเทียบกับตัวอื่นนะครับว่ายืนคู่กับตัวอื่นแล้วเป็นยังไงนะ ถ้าเอามายืนคู่กับโกคูร่างนี้นะครับก็เห็นว่าตัวเท่ากันเลยนะเหมือน Gohan จะสูงกว่าด้วยแล้วก็เจ้านี้ก็เป็นงาน Grandista ใช่ไหมแต่เป็นสีมังงะถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดด่านะครับด่าได้ให้ แต่ให้อภัยผมอย่าด่าแรง ต่อมาก็เป็นเบจิต้านะสีมังงะนะครับก็ยืนก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่เบจิต้านี่มันจะดูหัวสูงหน่อยนะ สูงที่หัวตัวก็ได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับบอกเลยว่า โอ้ยลูก ก็จะมานี้แล้วกันเอาไว้ข้างหลัง ก็ยืนกันได้นะก็สวยไปอีกแบบนะครับ แต่ถ้าใครชอบความสวยงามก็ไปทำสีเอาแล้วกันนะราคาไม่แพงน่ามีกันมากเลยนะลองไปหาซื้อกันดู ส่วนสูงก็อยู่ประมาณนี้แหละครับโอเคนะครับบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ผมว่า99เต็ม10ก็ให้นะแต่ผมหักของผมเองนะสำหรับใครชอบกี่คะแนนลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับก็คลิปนี้มันสั้นๆง่ายๆนะครับใครชอบลองไปหาดูผมซื้อมาจาก ในเพจอะจำไม่ได้ละชิทอยหรืออะไรผมจำไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับยังไงก็ ขอโทษนะถ้าจะสั่งแล้วผิดหรืออะไรผิดก็ขอโทษแล้วกันก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากง่ายๆสั้นๆสำหรับดราก้อนบอลนะครับก็เดี๋ยวคราวหน้าจะเริ่มเอาดราก้อนบอลเป็นแบบ งานเรซินมาให้ดูแล้วนะครับก็จะมีหลายแบบเนาะก็ลองเปลี่ยนจากฮอตทอยบ้างตอนนี้ฮอตทอยผม เยอะมากเยอะมากจริงๆจริงมีหลายตัวนะเพื่อนๆต้องบอกว่าพี่ฮอตทอยเยอะไปหรือเปล่า โอเคนะครับเดี๋ยวยังไปอย่างอื่นบ้างนะสำหรับงานของเล่นนะสำหรับเรื่องการกินยังมีอีกเดี๋ยวผมกำลังไล่ทำคลิปไล่ตัดแล้วจะลงให้ดูแล้วกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะก็เดือนหน้าอาจจะมีคลิปลงน้อยลงหน่อยนะผม เดือนนี้จะพยายามลงให้ทุกอาทิตย์ละกันแต่เดือนหน้าอาจจะน้อยลงนะขอให้ผมพักผ่อน นิดนึงอาจจะจัดคลิปเกี่ยวกับการพูดการคุยมาเด็ดๆมาให้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้กันไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกิ๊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 งตรงนี้ให้ด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับรายการชื่อว่าแอบโชว์โมเดลชาร์จ พลังขึ้นเตาชู ไปแล้ว